ไม่มีอะไรคืออีไว้ทุกเมื่อวานเครื่องบินตก อียิปต์ตกญาติตายตั้ง5 คนน่ะเลยต้องไว้ทุกข์นะ นี่ขึ้นไปเปลี่ยนเสื้อผ้าแล้วเป็นชุดมงคลแล้วนะแต่ไม่ค่อยรู้เรื่องอะไรเอาอากิม ยกน้ำชา ยกน้ำชา เจียเต้ก่อนเจียเต้ก่อนเชิญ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  เชิญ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 ทางโน้นเลย ไปมาเอายกน้ำชามาเร็วๆเลย
ปล่อยคุณไม่มีสิทธิ์มาแตะต้องตัวฉันนะ
ผมส่งชุดมาให้ละ ทำไมไม่ใส่ ลิดมากนะ
สนุกจริง เห็นหน้าป้าคุณแล้ว ขำจะแย่ เป็นไงเวลาแกล้งคนอื่นทำได้สารพัดเพราะฉันล้อเล่นหน่อยเดียวทำเป็นโมโหฉุนเฉียว
ถ้าคุณแสดงฤทธิ์เดชอะไรอีก ผมกับป้าจะยกเลิกงานแต่งงานทันที ชุดที่ผมส่งมาให้อยู่ไหน ได้ จะเล่นไม้นี่กับผมก็ได้ ไหน ไหน
อะไรเหรอคะ
ไปเอาชุดสีแดงของคุณลงมา
ค่ะ คุณจะทำอะไร
คุณอยู่ในห้องนี้แหละ ห้ามออกไปไหนทั้งนั้น
อ๋อเหรอครับคุณปิ๋ม อ๋อเมื่อไหร่ครับเนี่ย ครับครับ ครับแล้วไงครับ ครับแล้วจากนั้นได้โทรกลับมาอะไรบ้างไหมครับ อ๋อ ครับขอบคุณมากคุณปิ๋มครับครับสวัสดีครับ
ว่าไง
คือคุณปิ๋มบอกว่าเมื่อคืนเนี่ยคุณรามเมามากเลยครับแล้วก็ไปอาละวาดที่บ้านคุณปิ๋มคุณหญิงก็เลยให้คนเนี่ยจับตัวแล้วก็ไล่ออกมาคุณรามแกก็ขับรถไปไหนไม่รู้ครับแล้วก็ไม่โทรติดต่อมาอีกเลย
哎，
แล้วนี่มันอยู่ที่ไหนของมันกันแน่
伊个走去地个，ไปไหนกันนะ
อ้าว แล้วนี่เขาไปไหนกันหมดล่ะคะเนี่ย ทำไมปล่อยคุณหญิงไว้คนเดียวล่ะคะ
ไอ้ก็ไม่รู้เหมือนกัน เขากระซิบกับคนใช้เขา ว่าเขาก็ไป
เข้าไม่ได้คุณ คุณหญิงกำลังต้องการพักผ่อนไม่อยากให้ใครรบกวน
แต่ผมอยากคุยกับคุณหญิงนะครับคุณนม
เราไม่มีอะไรต้องคุยกันอีก
ให้โอกาสได้คุยกับคุณหญิงไม่กี่นาทีเท่านั้นเองนะครับ คุณหญิงครับ คุณหญิงทำแบบนี้เพื่ออะไรครับ หรือว่าเป็นการประชดผมครับ
คุณสำคัญตัวเองสูงส่งเกินไปหรือเปล่าวสิน
แต่หลายปีที่ผ่านมา ผมจริงใจแล้วก็ทำทุกอย่างเพื่อคุณหญิงนะครับ แต่คุณหญิงไม่เคยเข้าใจผมเลย ที่ผมยอมเสียเกียรติเพื่อใครกันล่ะครับ
แต่ฉันไม่ยอมรับบุญคุณนี้ ป่วยการที่จะยกย่องการกระทำที่ไร้ยางอายให้เป็นวีรกรรมที่สูงส่งนะวสิน เพราะไม่ว่าคุณจะขายตัวให้ใครก็ตาม ชีวิตต่อไปของคุณมันก็ไม่มีค่าอะไรอีกแล้ว
คุณหญิงครับ คุณหญิงคิดมากเกินไปหรือเปล่าครับ
คุณต่างหากที่คิดน้อย แล้วก็มักง่ายกับเกียรติยศของตัวเอง
ก็แล้วที่คุณหญิงล่ะครับ ที่คุณหญิงยอมมั่นกับลูกชายของเจ้าสัว ไม่ใช่เป็นการขายศักดิ์ศรีของตัวเองเหรอ คุณหญิงดูถูกผม แต่การกระทำของคุณหญิงไม่ได้ดีไปกับผมเลยนะครับ ผมขอโทษครับ ผมเพียงต้องการให้คุณหญิงรู้ว่าที่ผมทำไปทุกอย่างเนี่ยผมรักคุณหญิงนะครับ คุณหญิงครับ เรารักกันนะครับ อย่ามั่นอะไรเขาเลยนะครับคุณหญิงนะครับ
เพื่ออะไร เพื่อไปอยู่อย่างหลบๆซ่อนๆกับคุณน่ะเหรอ ขอโทษนะ ฉันไม่ได้โง่ขนาดนั้น ยังไงก็ต้องถูกตราหน้าอยู่แล้ว สู้ฉันเป็นสะใภ้ของตระกูลลิมที่ถูกต้องตามกฎหมายไม่ดีกว่าเหรอ อย่างน้อยก็ยังพอเชิดหน้าในสังคมได้บ้าง ขอโทษนะไอ้ต้องพักผ่อนละ
เฮ้ย น่าสงสารจริงนะฉากรักอันยิ่งใหญ่ของชายผู้เสียสละไม่น่าเชื่อเลยว่าจะจบลงเช่นนี้ได้ น่าเสียดายน่าเสียดายจริงๆ
คุณไม่ต้องมาเยาะเย้ยผมนะ
โมโหเหรอโมโหอะไรล่ะ หรือว่าโมโหเรื่องที่เขาไม่ยอมรับสิ่งที่เธอหยิบยื่นให้หรือว่าโมโหตัวเองที่ถูกเหยียดหยามได้อย่างสมควรที่สุด
คุณลุงราย
ถึงคุณหญิงรัสิกาจะโง่ได้อย่างน่าหมั่นไส้นะฉันก็นับถือเขา อย่างน้อยอ่ะเขายังกล้ายึดเหนี่ยวในสิ่งที่เขาเชื่ออย่างสุดๆเขายังรู้ว่าชีวิตเขาต้องการอะไร มากกว่าผู้ชายอย่างเธอซะอีก
对，啊头家，对唔住，啊几梦了。
อ๋อ บ่ายโมงกว่าแล้วนะ
哎呀，换富衫做你暗这忙，来变色差อย่างนี้นะ
โอ้ย
นี่อะไรอ่ะ จะให้ฉันใส่ชุดนี้เหรอ ไม่มีทาง
แต่คุณต้องใส่ ผมอุตส่าห์ให้เด็กที่บ้านนั่งมอเตอร์ไซค์เอามาส่ง ชุดเนี้ย รุ้งรายตัดเอาไว้เตรียมใส่งานวันเกิดป้า ยังไม่ได้ใส่ ไหน ไปเปลี่ยนชุดให้คุณหญิงไป
ค่ะ
อย่านะ หยุดอยู่ตรงนั้นเลยนะอยู่ตรงนั้นเลย
นี่ จะให้ฉันไปเล่นงิ้วหรือไง ฉันไม่ใส่
ถ้าคุณไม่ใส่ นายเอาชุดมานี่ ฉันจะเปลี่ยนชุดให้คุณหญิงเอง มานี่
นี่หยุดเดี๋ยวนี้หยุดก่อนนะคุณจะมาทำป่าเถื่อนกับคุณหญิงอย่างนี้ไม่ได้นะฉันไม่ยอมนะ
ใช่ ข้ามศพแจ๋วไปก่อนเหอะ
ถ้านมไม่อยากให้คุณหญิงของนมถูกจับแก้ผ้าต่อหน้าสาธารณชนนะ นมก็หลีกไปซะ
เดี๋ยว ฉันเปลี่ยนเองได้
จะอยู่ทำไมคุณน่ะจะอยู่ทำไมออกไปเลยเขาจะแก้ผ้ากัน
ว่าไง
ยังไม่เจอตัวเลยครับ
บ้าเอ้ย
เดี๋ยวผมไปตามเลยกันนะครับคุณลาภ
ไอ้รามล่ะ ยังไม่มาอีกเหรอ พวกอาแปะก็ตามหากันใหญ่แล้ว มีอะไรหรือเปล่า ทำไมพวกลื้อทำหน้าตากันแปลกๆวะ ไอ้รามไปก่อเรื่องอะไรหรือเปล่า
คือเราตามหาตัวรามไม่เจอป่า
อะไรกันวะ แล้วทำไมพวกลื้อไม่บอกว่าแต่แรกปล่อยให้มันเกิดเรื่องอย่างนี้ขึ้นมายังไงอ่ะ
แจ๋วว่าอันที่จริงคุณหญิงใส่ชุดนี้ก็สวยไปอีกแบบนึงนะเจ้าคะ
นางแจ๋ว แต่นมว่านะคะ ที่จริงชุดนี้มันก็ไม่น่าเกลียดอะไรนักหนาละค่ะ ก็นม <laughs> เห็นว่าคุณหญิงของนมเนี่ยสวยเอาอย่างนี้ใส่ชุดไหนก็สวยค่ะ
แต่อ้ายทนชุดนี้ไม่ไหวแล้วนะ เขาหายไปไหนกันน่ะ ทำไมไม่จัดการพิธีให้เสร็จๆไป
คุณหญิงคะ
อีก10 นาทีก็อยากถึงเลิกแล้วนะถ้าเผลอเลยเลิกนี้ไปอ่ะมันก็เป็นเลิกที่ทำลายวงตระกูลของเราคักยาคักซุงอ่ะทำไงลีแล้วเจ้านี่ฮะ
ไอ้รามนะไอ้ราม มันทำกับอ้วแบบนี้ได้ยังไงวะฮะ มันเปรี้ยวงานมั่นเขาได้ยังไงมาทำให้อ้วขายหน้าได้ยังไง ไอ้ลูกเลวไอ้ลูกชั่วไอ้ลูกกตัญญู ว่าอยากฆ่ามันนะ
เกิดอะไรขึ้นเหรอคะ
กลับขึ้นไปบนห้องไป
ทำไมต้องกลับ ในเมื่อคู่มั่นฉันไม่มา ถ้าอย่างนั้นงานมั่นวันนี้ ก็เป็นอันต้องยกเลิกสิ ใช่ไหมคะเจ้าสัว และถ้างานมั่นยกเลิก ก็แปลว่าฝ่ายพวกคุณ